มาเลฟิเซนต์กำเนิดนางฟ้าปีศาจเรื่องราวความรักของโลกเทพนิยาย เริ่มต้นที่สองอาณาจักรใหญ่โต อาณาจักรหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ และอีกอาณาจักรในขุนเขา เมืองมัว เป็นที่อาศัยของสิ่งมีชีวิตแสนประหลาดและอัศจรรย์ และในสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็คือเด็กหญิงแสนน่ารักคนหนึ่ง เธอไม่ใช่เด็กหญิงธรรมดาที่เรารู้จัก เพราะเธอคนนี้คือนางฟ้า นางฟ้าผู้มีพลังในการสร้างสรรค์ทุกอย่าง นามของเธอคือมาเลฟิเซนต์ สภาพแวดล้อมของเมืองมัวล้วนเต็มไปด้วยความสวยงาม สิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่แหวกว่ายตามพื้นน้ำและท้องนภา นอกจากนางฟ้าอย่างมาเลฟิเซนต์ก็ยังมีนางฟ้าอีก3ตนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่ และในวันนี้เอง นางฟ้าทั้ง3ก็เข้ามาบอกกับมาเลฟิเซนต์ว่ายามที่ชายฝั่งเจอมนุษย์ที่หลงเข้ามาในเมือง มาเลฟิเซนต์พอทราบเรื่องก็รีบบินไปที่นั่น เพราะตามกฎของเมืองมัวห้ามมิให้มนุษย์เข้ามาเหยียบสถานที่แห่งนี้เป็นอันขาด ไม่นานพอมาเลฟิเซนต์บินมาถึง ปรากฏว่ามนุษย์ที่ว่านั้นก็เป็นเพียงแค่เด็กน้อยคนหนึ่ง นามของหนูน้อยคนนี้มีชื่อว่าสเตฟาน ด้านมาเลฟิเซนต์ก็ได้แนะนำชื่อของตัวเองตอบกลับไป และสาเหตุที่สเตฟานโดนพวกมนุษย์ต้นไม้โมทาซาจับตัวไว้ นั่นก็เพราะสเตฟานพยายามขโมยอัญมณีที่นี่กลับออกไป หากว่าสเตฟานยังอยากมีชีวิตต่อ เขาก็ต้องส่งอัญมณีนั่นคืนมาให้กับเรา หลังจากสเตฟานคืนอัญมณีให้ มาเลฟิเซนต์ก็ได้พาสเตฟานมาส่งที่เขตชายแดน ก่อนจะจากกัน สเตฟานก็ได้พูดขึ้นมาว่า ความฝันของเขาคือได้ไปอยู่ในปราสาทของมนุษย์ ครอบครัวของข้าตายไปหมดแล้ว ที่สเตฟานเป็นอยู่ก็คือแค่ชาวนา หลังจากกล่าวคำล่ำลากันเสร็จ มาเลฟิเซนต์ก็ได้ยื่นมือไปจับกับสเตฟาน เพื่อเป็นการสัญญาว่าสเตฟานจะกลับมาหาเธออีกครั้ง ทว่าในจังหวะที่มาเลฟิเซนต์สัมผัสกับมือของสเตฟาน มาเลฟิเซนต์ก็ต้องดึงมือออก เพราะโลหะที่แหวนของสเตฟานทำให้มือของมาเลฟิเซนต์ลุกไหม้ เนื่องจากนางฟ้าไม่สามารถสัมผัสกับโลหะได้โดยตรง สเตฟานพอเห็นสาวน้อยเจ็บตัว ไอหมอนี่ก็เลยโชว์หล่อโยนแหวนทิ้งไปซะเลย หลังจากสเตฟานไปแล้ว มาเลฟิเซนต์ก็เอาแต่รอคอยวันที่สเตฟานจะกลับมา หลายสัปดาห์ต่อมา เมื่อสเตฟานกลับมาที่ป่า มาเลฟิเซนต์ก็ได้เป็นเพื่อนที่ไม่น่าคบกันได้ ความเกลียดชังระหว่างมนุษย์และนางฟ้าค่อยๆจางลง จนในที่สุดจากมิตรภาพธรรมดา ก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นความรักที่ทั้งสองคนไม่อาจห้ามได้ กระทั่งถึงวันเกิดปีที่ 16 ของมาเลฟิเซนต์ สเตฟานได้มอบจุมพิตจากรักแท้ให้กับเธอ ทว่าความรักก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น เมื่อกาลเวลาผ่านพ้นไป สเตฟานได้หายไปจากชีวิตของมาเลฟิเซนต์ส่วนมาเลฟิเซนต์ในวัย 30 ต้นๆเธอก็กลายเป็นนางฟ้าที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองมัว ปีกคู่ใหญ่ที่โบยบินไปทั่วฟ้าอย่างโดดเดี่ยว ถึงแม้สเตฟานจะหายไปนานแล้ว แต่ก็ไม่มีวันไหนเลยที่มาเลฟิเซนต์จะลืมความรักครั้งนั้นได้ กระทั่งในวันหนึ่ง ราชาของมนุษย์นามว่ากษัตริย์เฮนรี่ ด้วยความระโมบโลภมาก กษัตริย์เฮนรี่ได้นำกองทัพบุกเข้ามาที่เมืองมัว มาเลฟิเซนต์ที่เป็นนางฟ้าสุดแข็งแกร่งก็ได้ออกมาต้อนรับ และพยายามบอกให้พวกมนุษย์กลับไปซะแต่กษัตริย์เฮนรี่ก็ไม่ยอมกลับไปมือเปล่า เขาจะไม่ยอมให้ใครก็ตามมาอยู่เหนืออำนาจของตัวเอง ส่วนมาเลฟิเซนต์ก็ประกาศชัดเจน ว่าพวกมนุษย์ไม่ใช่กษัตริย์ของเรา กษัตริย์เฮนรี่พอโดนพูดเหยียดหยามใส่ เขาจึงสั่งให้ทหารไปตัดหัวนางฟ้าตนนั้นมาทว่าสิ่งที่รอคอยพวกมนุษย์อยู่นั้น หาใช่มาเลฟิเซนต์แค่คนเดียว แต่ที่นี่เองก็มีกองทัพต้นไม้มากมายมหาศาลคอยปกป้องเมืองมัว เราสิ่งมีชีวิตอันแสนบริสุทธิ์ผุดขึ้นมาจากดิน มนุษย์ตัวน้อยๆเข้าปะทะกับท่อนไม้หนาๆจนล้มละเนระนาดส่วนมาเลฟิเซนต์ก็ได้พุ่งเข้าไปซัดกับกษัตริย์เฮนรี่ พวกเราทหารพยายามเข้ามาช่วย ทว่าแค่มาเลฟิเซนต์สะบัดปีกแค่ทีเดียว พวกทหารก็พากันล้มหงายหลัง มาเลฟิเซนต์ตะโกนลั่น เพื่อขู่ไม่ให้พวกมนุษย์เหยียบมาที่นี่อีกเป็นครั้งที่สองและในจังหวะที่จะเข้าไปกระชากเสื้อเกราะของกษัตริย์ มาเลฟิเซนต์ก็ต้องรีบดึงมือออกมาทันที เพราะผิวหนังของเธอโดนโลหะไม่ได้ หลังจากชนะการต่อสู้ พวกมนุษย์อันแสนโง่เขลาก็ได้พากันถอยทัพจากไป ฉากต่อมาตัดมายังปราสาทของมนุษย์ องค์กษัตริย์ที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้กล่าวกับทุกคนในห้องว่า หากใครสามารถจัดการกับนางฟ้าตนนั้นได้ คนคนนั้นจะได้กลายเป็นกษัตริย์ รวมไปถึงได้ลูกสาวของตนไปครอบครอง สเตฟานที่ได้ยินดังนั้นจึงรีบเดินทางไปหามาเลฟิเซนต์พร้อมกับส่งข่าวเรื่องที่กษัตริย์เฮนรี่จะฆ่าเธอ นั่นจึงทำให้มาเลฟิเซนต์กลับมาเชื่อใจสเตฟานอีกครั้ง ทั้งสองคนคุยกันอย่างสนิทสนม แต่ในคืนหนึ่งที่สเตฟานเอายาสลบให้เธอดื่ม เขากลับใช้โลหะตัดปีกของมาเลฟิเซนต์ทำให้เช้าวันต่อมา มาเลฟิเซนต์ต้องตื่นมาพร้อมกับความเจ็บปวด เธอเสียใจเป็นอย่างมากที่โดนสเตฟานหักหลัง แถมปีกที่สวยงามของเธอก็ถูกคนรักตัดไปด้านสเตฟานที่กระหายในอำนาจ เขาก็นำปีกของมาเลฟิเซนต์มามอบให้กษัตริย์เฮนรี่ เพื่อที่ตนจะได้ขึ้นครองบัลลังก์ส่วนมาเลฟิเซนต์ที่โดนตัดปีกออกไป เธอก็ได้เสกไม้คทาขึ้นมา แล้วพยายามเดินไปเรื่อยๆ จนได้เจอกับอีกาตัวหนึ่งที่อยู่บนซากปราสาทพอถึงเช้าวันต่อมา มาเลฟิเซนต์ก็เห็นอีกาตัวนี้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันโดนมนุษย์จับตัวได้ มาเลฟิเซนต์ที่เห็นดังนั้นเธอก็เกิดสงสารขึ้นมา มาเลฟิเซนต์จึงเสกให้อีกาตัวนั้นแปลงร่างเป็นมนุษย์ทำให้ชายคนนั้นกลัวและรีบวิ่งหนีไป ส่วนเดียวันที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ เขาก็ขอเป็นทาสมาเลฟิเซนต์เพื่อตอบแทนที่เธอช่วยชีวิตเขาเอาไว้ นั่นจึงทำให้มาเลฟิเซนต์สั่งเดียวันออกไปตามสืบข่าวของสเตฟาน พอเดียวันมาถึงยังปราสาทของพวกมนุษย์ เขาก็ได้พบว่าสเตฟานนั้นถูกแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์ พอมาเลฟิเซนต์ทราบเธอก็โกรธแค้นสเตฟานเป็นอย่างมาก ถึงกับต้องระเบิดพลังออกมา จากนั้นเธอก็เดินทางมายังเมืองมัว ความโกรธแค้นของเธอที่ทำให้เมืองมัวที่เคยสดใส กลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความมืดเมื่อเวลาผ่านไปสเตฟานก็ได้กำเนิดธิดาองค์แรกเธอมีชื่อว่าออโรราและในคืนนี้จะมีงานฉลองรับขวัญธิดาองค์ใหม่เดียววันที่รับทราบข่าวสารนี้จึงมาบอกกับมาเลฟิเซนต์ตัดมายังปราสาทของพวกมนุษย์ที่ตอนนี้กำลังฉลองรับขวัญธิดาองค์ใหม่ทุกคนต่างยินดีกับราชาและราชินีรวมถึงภูตนางฟ้าทั้ง3ตนที่มาอวยพรให้กับออโรรานอสแกตมอบพรแห่งความงามฟิตเติลมอบพรแห่งความสุขแต่พอที่สวิตจะอวยพรให้กับออโรราจู่ๆก็เกิดลมพัดแรงเข้ามาในท้องพระโรงตามด้วยมาเลฟิเซนต์ที่เดินย่างกายเข้ามาในห้องเธอเอ่ยถามสเตฟานว่าเหตุใดถึงไม่เชิญตนมาร่วมพิธีสเตฟานจึงบอกว่าคนที่นี่ไม่ต้อนรับมาเลฟิเซนต์ราชินีจึงเอ่ยขึ้นว่าอย่าได้ถือโทษโกรธกันเลยแต่มาเลฟิเซนต์ก็บอกว่าไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรพร้อมกับยิ้มยอกใส่สเตฟานและจะมอบของขวัญให้กับพระธิดามาเลฟิเซนต์อวยพรออกมาว่าออโรราจะได้เติบใหญ่อย่างสง่างามเป็นที่รักต่อทุกสายตาของผู้พบเห็นพออวยพรเสร็จเธอก็กล่าวคำสาปว่าก่อนพระอาทิตย์จะตกดินในวันเกิดปีที่16ของออโรรานิ้วของเธอจะถูกทิ่มแทงจากเข็มปั่นด้ายและจะเข้าสู่ห้วงของนิทราสเตฟานที่เห็นดังนั้นจึงขอความปราณีจากมาเลฟิเซนต์ทำให้เธอบอกวิธีแก้คำสาปว่าถ้าจะให้ออโรราตื่นจากคำสาปได้เธอจะต้องจุมพิตกับรักแท้และคำสาปนี้จะอยู่ชั่วกาลนานไม่มีใครลบล้างคำสาปนี้ได้พูดจบเธอก็หัวเราะแล้วเดินจากไปนั่นจึงทำให้เวลาต่อมาราชาสเตฟานสั่งให้ทหารยึดเครื่องปั่นด้ายทุกชิ้นในอาณาจักรแล้วเอาไปเผาที่คุกใต้ดินที่ลึกที่สุดในปราสาทและเพื่อความปลอดภัยของออโรราสเตฟานจึงให้ภูตนางฟ้าทั้ง3ตนพาออโรราไปยังที่ซ่อนอันห่างไกลในป่าจนกว่าออโรราจะอายุได้16 ปีกับอีก1วันถึงจะพาเธอกลับมาที่ปราสาทได้ส่วนสเตฟานที่แค้นมาเลฟิเซนต์เป็นอย่างมากเขาก็สั่งให้ทหารออกตามล่าตัวเธอแต่มาเลฟิเซนต์ที่มีเวทมนต์เธอก็ได้เสกกำแพงดงหนามขึ้นมากั้นเมืองมัวเอาไว้ส่วนด้านเหล่าภูตนางฟ้าทั้ง3ตนที่มาถึงยังกระท่อมกลางป่าพวกเธอก็ช่วยกันยกออโรราเข้ามาที่กระท่อมแต่มันก็ช่างดูลำบากเป็นอย่างยิ่งเพราะทั้ง3คนนั้นตัวเล็กมากๆนั่นจึงทำให้พวกเธอต้องแปลงร่างเป็นมนุษย์และการกระทำนี้เองมาเลฟิเซนต์ก็คอยแอบดูอยู่ห่างๆพร้อมบอกว่าเด็กคนนี้อัปรักษ์ซะจริงแต่ออโรราที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลาน้องกลับส่งยิ้มหวานให้กับมาเลฟิเซนต์ส่วนเหล่านางฟ้าที่ไม่เคยเลี้ยงเด็กพวกเธอที่ไม่รู้ว่าทำยังไงให้ออโรราหยุดร้องไห้ภูตนางฟ้าจึงเอาแครอทดิบให้ออโรรากินมาเลฟิเซนต์ที่คอยดูอยู่แถวนั้นก็เกิดรำคาญเสียงร้องไห้ของออโรราและคิดว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ออโรราจะต้องหิวตายแน่ๆเธอจึงแอบช่วยเลี้ยงออโรราอยู่บ่อยครั้งแถมยังแกล้งเหล่าภูตนางฟ้าที่พวกเธอนั้นไม่ค่อยสนใจเลี้ยงออโรราสักเท่าไหร่ ส่วนด้านสเตฟานที่จมอยู่กับความเครียดแค้น เขาก็สั่งให้ทหารทำลายกำแพงหนามทิ้ง แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น เมื่อมาเลฟิเซนต์ใช้หนามตอบโต้กลับไป เมื่อสเตฟานได้รับรายงานจากเหล่าทหาร เขาก็โมโหเป็นอย่างมากที่ทำอะไรมาเลฟิเซนต์ไม่ได้ สเตฟานพยายามคิดหาทางกำจัดมาเลฟิเซนต์จนนึกขึ้นได้ว่าเธอนั้นแพ้โลหะ สเตฟานจึงสั่งให้ทำอาวุธจากโลหะทันที ส่วนด้านมาเลฟิเซนต์ที่คอยเฝ้ามองออโรรา เธอก็พบว่าน้องกำลังจะตกหน้าผา มาเลฟิเซนต์จึงเสกต้นไม้ไปรับตัวออโรราเอาไว้ แถมในจังหวะที่ออโรราเดินมาเจอมาเลฟิเซนต์ในป่า น้องก็ได้ขอให้มาเลฟิเซนต์ช่วยอุ้มเธอขึ้นมาหน่อย มาเลฟิเซนต์ก็ไม่ปฏิเสธออโรราแต่อย่างใด นั่นจึงทำให้เรารู้ว่า ตอนนี้มาเลฟิเซนต์หลงรักออโรราไปซะแล้ว หลายปีต่อมาออโรราเติบโตมาอย่างสง่างาม เธอสวยเหมือนดังคำอวยพรของมาเลฟิเซนต์และในวันหนึ่งที่ออโรราเดินเข้ามาในป่า เธอก็เกิดความสงสัยเกี่ยวกับเมืองที่อยู่หลังกำแพงหนามนี้ เธออยากรู้ว่าอีกฝั่งจะเป็นยังไง มาเลฟิเซนต์จึงเสกให้ออโรราหลับ แล้วพาตัวเธอเข้ามาที่เมืองมัว มาเลฟิเซนต์เข้าไปหลบที่หลังต้นไม้ พร้อมกับเสกให้ออโรราตื่นขึ้น ออโรราที่ได้เห็นความงดงามของเมืองมัว เธอก็ยิ้มออกมาจนแก้มปริ ภูตพรายน้ำเข้ามาทักทายออโรรา แต่ไม่ทันที่ทั้งสองฝ่ายจะได้เล่นกัน จู่ๆภูตพรายน้ำก็เกิดตกใจอะไรบางอย่าง แล้วบินหนีหายไป ออโรราที่เห็นดังนั้นจึงบอกให้มาเลฟิเซนต์ออกมาจากต้นไม้ แต่มาเลฟิเซนต์ก็กลัวว่าออโรราจะกลัวเธอเหมือนกับคนอื่นๆ แต่พอมาเลฟิเซนต์เดินก้าวขาออกมา ออโรราก็ไม่กลัวมาเลฟิเซนต์แต่อย่างใด แถมยังเอ่ยขึ้นว่าท่านคือนางฟ้าแม่ทูนหัวของข้า นั่นจึงทำให้มาเลฟิเซนต์รู้แล้วว่าที่ผ่านมาออโรรารู้ตัวมาโดยตลอดว่ามาเลฟิเซนต์คือคนที่คอยเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็ก เปรียบเสมือนแม่อีกคนของออโรรา จากนั้นมาเลฟิเซนต์ก็ได้แนะนำให้ออโรรารู้จักกับเดียวัน เขาคืออีกาที่คอยอยู่เล่นเป็นเพื่อนกับเธอตั้งแต่เด็ก ออโรราดีใจเป็นอย่างมากที่ทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอคิดเอาไว้ทั้งหมด พูดจบมาเลฟิเซนต์ก็เสกให้ออโรราหลับอีกครั้ง แล้วนำตัวเธอกลับมายังกระท่อมกลางป่า ส่วนด้านสเตฟานที่เอาแต่โกรธแค้นมาเลฟิเซนต์เขาก็เริ่มเสียสติ วันๆเอาแต่คุยกับปีกของมาเลฟิเซนต์ถึงแม้ว่าทหารจะเข้ามาแจ้งว่าราชินีอาจจะสิ้นพระชนม์สเตฟานก็ไม่คิดจะสนใจ ด้านมาเลฟิเซนต์ก็ได้พาออโรรากลับมายังที่เมืองมัวอีกครั้ง ออโรรามีความสุขเป็นอย่างมาก ที่เธอได้เห็นความงามของภูตพรายต่างๆ แถมภูตพรายเหล่านี้ก็ชอบออโรราอีกด้วย พวกเขาเล่นปาโคลนใส่กันอย่างสนุกสนาน จนไปโดนเข้าใส่หน้าของมาเลฟิเซนต์แต่เธอกลับไม่โกรธแถมยิ้มออกมาอีกด้วย พอถึงคืนต่อมา มาเลฟิเซนต์ก็พยายามถอนคำสาปให้กับออโรรา แต่เธอก็ทำไม่สำเร็จ มาเลฟิเซนต์ที่เห็นดังนั้นจึงเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก และในวันหนึ่งที่ออโรราเกิดความสงสัยในตัวมาเลฟิเซนต์ว่าทำไมเธอเป็นนางฟ้าแต่ไม่มีปีก มาเลฟิเซนต์จึงบอกว่าปีกของเธอนั้นโดนขโมยไป มันเป็นปีกที่สวยงามและทรงพลังเป็นอย่างมาก ออโรราที่ตอนนี้หลงรักเมืองมัวไปแล้ว เธอก็ขอให้ตนนั้นอยู่ที่เมืองนี้ มาเลฟิเซนต์ที่ได้ฟังเธอก็ตามใจออโรรา เจ้าอยู่ที่นี่ได้เลย ออโรราที่ได้ฟังดังนั้นจึงจะไปบอกกับป้าป้าเธอ เธอซ้อมประโยคคำพูดต่างๆ เพื่อจะขอร้องป้าของเธอไปอยู่ที่เมืองมัว แต่ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งผ่านมาเห็น เขามีชื่อว่าฟิลิป เขาที่เห็นออโรราสาวที่งดงามอยู่ตรงหน้า ฟิลิปก็เผยยิ้มออกมา พร้อมกับถามทางไปยังปราสาทของสเตฟาน ออโรราจึงได้ชี้ทางให้กับฟิลิป พร้อมกับแนะนำตัวเองออกไป และดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะชอบกันซะแล้ว ด้านเดียววันที่เห็นจึงบอกว่านี่อาจจะเป็นรักแท้ของออโรรา แต่มาเลฟิเซนต์ก็บอกว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริงหรอกนะ ด้านภูตนางฟ้าทั้ง3ตน พวกเธอก็ดีใจที่จะได้กลับไปยังปราสาท พอพรุ่งนี้คือวันเกิดของออโรรา เธออายุครบ 16 ปี แต่นางฟ้าอีกตนก็บอกว่าเราต้องไปหลังวันเกิดอีก1วันต่างหาก ทั้ง3คนเถียงกันไปมาจนวุ่นวายกันไปหมด แต่ทันใดนั้นออโรราก็เดินเข้ามา พร้อมเอ่ยขอว่าเธอนั้นจะไปอยู่ที่เมืองมัว แต่นางฟ้าก็เผลอพูดเรื่องของพ่อออโรราออกมาทำให้ออโรรารู้แล้วว่าป้าของเธอนั้นโกหก เพราะเราพูดนางฟ้าโกหกว่าพ่อแม่เธอตายไปหมดแล้วด้านออโรราก็เสียใจเป็นอย่างมาก ที่รู้ว่าตัวเองถูกสาปและได้วิ่งร้องไห้มาหามาเลฟิเซนต์พร้อมบอกว่านางฟ้าตนหนึ่งเป็นคนสาปเธอ มาเลฟิเซนต์จึงบอกว่าข้าเอง ออโรราที่รู้ว่าแม่ทูนหัวของตัวเองคือปีศาจที่สาปเธอ ออโรราก็เสียใจแล้วรีบวิ่งหนีออกไปทันที มาเลฟิเซนต์ที่เหลือโอกาสสุดท้ายที่จะช่วยออโรรา เธอก็ได้สั่งให้เดียววันออกตามหาฟิลิปทันที ด้านออโรราที่เข้ามายังปราสาท เธอก็ได้พบกับสเตฟานพระบิดาของตัวเอง ออโรราเข้าสวมกอดสเตฟานด้วยความดีใจ แต่สเตฟานกลับไม่พอใจที่ออโรรากลับมาวันนี้ พอออโรรากลับมาที่ปราสาทเร็วไป1วัน สเตฟานจึงสั่งให้ขังตัวออโรราไว้ในห้อง พอออโรราอยู่ในห้องนี้แค่แป๊บเดียว เธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนเรียกให้ไปหา ออโรรารีบเดินออกจากห้อง เธอเดินตรงไปยังที่ห้องใต้ดิน จนได้เจอกับเครื่องปั่นด้ายที่กองเป็นภูเขา ส่วนด้านมาเลฟิเซนต์ที่จับตัวฟิลิป เธอก็ควบม้าตรงมายังปราสาทเพื่อจะช่วยให้ทั้งสองคนจุมพิตกันก่อนพระอาทิตย์จะอัสดม ส่วนออโรราที่อยู่ท่ามกลางเครื่องปั่นด้าย เธอก็ใช้นิ้วทิ่มลงที่เข็ม แล้วออโรราก็เข้าสู่ห้วงนิทราด้านมาเลฟิเซนต์ที่พยายามจะมาช่วยออโรรา เธอก็ได้รู้แล้วว่าคำสาปได้เกิดขึ้นแล้ว แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ มาเลฟิเซนต์ยังพาฟิลิปเข้ามาในปราสาท ถึงแม้รู้อยู่แล้วว่าถ้าเข้าไปด้านใน เธออาจจะถูกสเตฟานฆ่า แต่ด้วยความรักที่เธอมีให้ออโรรา มาเลฟิเซนต์ก็ยังคงจะเข้าไปช่วยเธอ สเตฟานสร้างกับดักโลหะไว้ที่ปราสาท มาเลฟิเซนต์แค่ได้เข้าใกล้โลหะพวกนี้เธอถึงกับกลัว พอมาถึงด้านในของปราสาท มาเลฟิเซนต์ก็คลายมนต์ให้กับฟิลิป แล้วเธอก็ซ่อนตัวอยู่ในห้อง ฟิลิปได้เจอกับเหล่าภูตนางฟ้าทั้ง3ตน เขาแนะนำว่าตัวเองคือเจ้าชายของอีกเมืองหนึ่งทำให้เหล่าภูตนางฟ้าคิดว่าฟิลิปนี่แหละเหมาะกับการที่จะจุมพิตกับออโรรา ทั้งสามดึงตัวฟิลิปเข้ามาหาออโรราแล้วบอกว่าเธอนั้นโดนคำสาปเหล่านางฟ้าพยายามโน้มน้าวให้ฟิลิปจุมพิตออโรราฟิลิปที่ชอบออโรราตั้งแต่แรกเห็นก็ไม่รอช้า เขาเข้าไปจุมพิตออโรราอย่างอ่อนโยน แต่ออโรราก็ไม่ฟื้นขึ้นมา นางฟ้าทั้งสามที่เห็นดังนั้นก็คิดว่าฟิลิปไม่ใช่รักแท้ พร้อมกับดึงตัวฟิลิปออกไปจากห้องด้านมาเลฟิเซนต์ที่ซ่อนตัวอยู่ในห้อง เธอก็รู้แล้วว่าทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ เพราะเธอเชื่อว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริง มาเลฟิเซนต์เศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ทำแบบนี้กับออโรรา และสัญญาว่าจากนี้เธอจะคอยดูแลออโรราตลอดไป พอพูดจบเธอก็จุ๊บที่หน้าผากของออโรรา ทันใดนั้นออโรราก็ฟื้นขึ้นมาจากคำสาปและนี่ก็คือรักแท้ รักแท้จากแม่ทูนหัว มาเลฟิเซนต์ดีใจเป็นอย่างมาก เธอจะพาออโรราไปอยู่ที่เมืองมัวด้วยกัน แต่การจะออกไปจากที่นี่มันก็ไม่ง่ายนัก เมื่อสเตฟานได้วางกับดักโลหะเอาไว้ มาเลฟิเซนต์พยายามจะยกตะข่ายนี่ออก แต่มันก็ร้อนเกินกว่าเธอจะทำได้ ออโรราวิ่งเข้าไปช่วยมาเลฟิเซนต์แต่เธอก็โดนพวกทหารผลักจนกระเด็นออกไป พวกมันใช้อาวุธลุมทำร้ายมาเลฟิเซนต์เดียววันพยายามเข้ามาช่วยแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ มาเลฟิเซนต์จึงเสกให้เดียววันแปลงร่างเป็นมังกร เดียววันพ่นไฟใส่พวกมัน พร้อมกับดึงตะข่ายโลหะออก มาเลฟิเซนต์เริ่มเห็นท่าไม่ดี เธอจึงตะโกนบอกออโรราให้หนีออกจากที่นี่ พวกเหล่าทหารใช้โล่มาล้อมมาเลฟิเซนต์เอาไว้ เดียววันโดนพวกมันจับตัวไว้ได้ สเตฟานเดินเข้ามาใช้โซ่ฟาดใส่มาเลฟิเซนต์ส่วนด้านออโรราที่หนีออกมา เธอก็ได้มาเจอกับปีกนางฟ้า ออโรรารู้ทันทีว่านี่คือปีกของมาเลฟิเซนต์เธอจึงผลักตู้นั้นให้แตก เพื่อปล่อยปีกที่โดนขังอยู่ให้บินออกมา ส่วนมาเลฟิเซนต์ที่โดนทำร้ายอย่างหนัก ปีกของเธอก็ได้เข้ามาประสานกับตัวเธออีกครั้ง มาเลฟิเซนต์กางปีกออก และโบยบินขึ้นอย่างสง่างาม เธอจัดการกับพวกเหล่าทหารอย่างง่ายดาย แต่สเตฟานที่เห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี เขาก็ขว้างโซ่ไปมัดขาของมาเลฟิเซนต์เอาไว้ทำให้มาเลฟิเซนต์ต้องบินทะลุกระจกออกไปด้านนอก แล้วดึงตัวสเตฟานออกมา จนมาหยุดอยู่ที่บนหอคอย มาเลฟิเซนต์ที่ไม่อยากก่อสงคราม เธอก็พยายามบอกว่าทุกอย่างมันจบแล้ว แต่สเตฟานที่ยังคงเครียดแค้น เขาก็เข้ามารัดตัวของมาเลฟิเซนต์เอาไว้ มาเลฟิเซนต์จึงโดดลงมาจากหอคอย นั่นจึงทำให้สเตฟานตกลงมาข้างล่าง และเสียชีวิตลง ในฉากสุดท้ายของเรื่อง มาเลฟิเซนต์ได้ทลายกำแพงหนามลง พร้อมกับลบล้างความมืดออกจากเมืองมัว จนที่นี่กลับมาสดใสและอัศจรรย์เช่นเดิม มาเลฟิเซนต์เชื้อเชิญออโรราให้มาอยู่ที่เมืองมัวด้วยกัน และแต่งตั้งให้ออโรราเป็นราชินีแห่งเมืองมัว ทุกคนต่างดีใจและยินดีกับออโรรา สาวน้อยผู้งดงาม ทั้งทางกายและทางใจ แถมฟิลิปยังได้มาที่เมืองมัวอีกด้วย ส่วนด้านมาเลฟิเซนต์และเดียวัน ทั้งสองคนก็ได้เป็นผู้พิทักษ์แห่งอาณาจักร แล้วเรื่องราวของมาเลฟิเซนต์กำเนิดนางฟ้าปีศาจก็ได้จบลงเพียงเท่านี้